ชัยบุรีนะครับ ธัญบุรีมา ไปครับก้ามปูก่อนเลย แน่นอนว่าวันนี้เราก็จะมาเล่นแผนเปรี้ยวเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม <laughs> เขาคงงงว่าไอ้นี่มันเล่นหมากอะไรมันวะ ใช่ มาก้ามปูนะครับท่านผู้ชม ก้ามปูนะทิมเบียร์แบบก้ามปู ไป ไปครับมาขึ้นไปรับ ทิมมาแล้วเห็นไหม แหมมาหนี ชึบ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  ไปครับ ไปครับเผื่อเขาจะทิ่มลงมา ได้ขึ้นไป ไงพี่ไม่กินหน่อยเหรอไม่กิน จอครับผม จอครับผม เราจะมาถล่มมันตรงกลางกัน ดันยันไปเลย เขาดันใส่โคนเราได้นะท่านผู้ชม ซึ่งเราก็ถอยนะครับไม่เป็นไร <laughs> เขากินตัดนะครับ เราเอา เบี้ยกินดีไหม เอาเบี้ยกินนะครับ จะได้เป็นการรักษารูปทรงหน้าเบี้ย เขาดันตัวนั้นยันเลยเว้ย โอเคได้ครับผมแต่ผมต้องหมุนนิดนึงหมุนโคนหน่อยนะครับ เฮ้ย เขาจะเอามาไปกินเบี้ยตัวนู้นเราแหละ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้วคนไม่หนีแล้ว เดี๋ยวเอาเรือไปจับตรงนู้นดีกว่า ไปครับเอาเรือไปเกาะก่อน กินครับเอามากิน โคนมาว่ะ จอครับผม เม็ดไม่มีทางหนีแล้ว ต้องถอยมาไปผูกนะครับ โอเค ทำท่าทีว่าจะซ้อนดีไหม ทำท่าทีว่าจะซ้อนนะครับ โคนเข้ามาก่อนนะครับ ซึ่งก็ ผมกินไปเลยดีไหมอะ ผมกินไปเลยท่านผู้ชม เพราะผมรู้ว่า มาเขาต้องมองหนึ่งตัวนะครับ มันไม่มีตัวผูกอะ ตัวผูกไม่ทัน ใช่ เพราะว่าถ้าหนีปุ๊บก็ม้าอีกตัวหนึ่งตาย ไงก็ต้องตายหนึ่งตัวแล้วล่ะน้องม้า ตัวผูกเขามาไม่ทัน <laughs> ถ้าเขาเปิดม้าผมกินม้าตัวหลังก่อนนะท่านผู้ชม ผมต้องกินลูกเขาก่อน เผื่อเขาจะโยนม้าทิ้งไง โยนม้าทิ้งอะไรเงี้ย กินม้าตัวหลังก่อน ใช่ แต่ถ้าเขาไม่เดินม้าหนี จะไปเดินตัวอื่นดันโคนใส่ม้าผมหรือไง ผมก็กินม้าทะลวงเลย ทะลวงม้าตาย2ตัว เอาไงครับ เอาไงครับ โอ้คิดหนักเลยคุณธัญบุรี เอาไง จะเอายังไงดีนะ <laughs> โอเค เดินแต้มนั้น เรากินลุกครับผม โอเค ม้าเราไปอีกตัวหนึ่งครับ เขาถอยโคนได้นะท่านผู้ชม ถอยโคนมาจะกินม้าผมแล้วก็จะกินเรือ ทำได้นะ เพราะว่าโคนกับเม็ดผมมันผูกล่ามเป็นโครงสร้างกันอยู่นะครับ เอา ผมบอกเลยอะ ถ้าเป็นผม ผมจะถอยโคนไปกินเรือ ใช่ ถ้าผมเป็นหมากน้ำตาลนะ ผมจะถอยโคนไปกินเรือ พร้อมกับไล่ม้าไปด้วยนะครับ เอ้า เขาไม่ยอมเดินเว้ย เขาไปเดินตัวนั้นแทน ได้ งั้นก็เสร็จกันเลย กินม้าดิครับ ม้าหนีไปไหน หนีไปตาเดิมนะครับ โอเค จริงๆที่ผมเดินอย่างนี้เพราะว่าผมต้องการจะเอาเรือขึ้นอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชม ใช่ ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าเขาก็ถอยโคนกินเรือดีวะ เรากินโคนก่อนครับ ใจเย็น เราสามารถลุกได้ นะอย่างเงี้ย เนี่ยท่านผู้ชมเขาแพ้ละ เนี่ยผมลุกตัวเนี้ย แล้วผมลุกตัวเนี้ย เนี่ยเขารู้ชะตากรรมแล้วเห็นไหม สวัสดีครับอีกรอบคุณธัญบุรีนะครับ เมื่อกี้เขาไม่หนำใจครับ เราเล่นเป็นม้าอุปการนะครับท่านผู้ชม ไปครับม้าอุปการ เมื่อกี้ก้ามปูเราต้องเอาม้าอุปการ โคตรเล่นแบบหมากเปรี้ยวเลยวันนี้ โอเค เหมือนกับไม่ตั้งใจเล่นเลยอ่ะ โอเค ให้แบบท่านผู้ชมได้เห็นแบบว่ารูปแบบแปลกๆบ้างนะครับ แบบเห็นแบบรูปแบบเดิมอาจจะเบื่อได้ นี่ไงผมเดินแบบนี้เลยเนี่ย เอาดิ เอาดิ อย่างนี้เลย เรือสองลำคู่คะแนนนะ ไปครับ บ้องโคน เต็มตัวถล่ม บุกเข้าไป ไปครับ โคนขึ้น ไปครับ เม็ดไป เขาคงเดาทางผมแบบไม่ถูกจริงๆอ่ะ แบบแม่งงงมากอะไรของมึงวะเนี่ย อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ หมากอะไรวะ แบบเดาไม่ถูกจะเล่นอะไรกันเนี่ย ใช่ ซึ่งมันไม่มีอยู่ในตำราอยู่แล้วนะครับ หมากพวกเนี้ย เรือมา ไป ดัน กินครับผม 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 ทำอะไร ต่อเม็ดเหรอ มา กินเปล่า เขาไม่น่ากินนะ เขาน่าจะไปเสียบม้าผมแทนนะ ผมเดา ผมคิดว่าเขาเสียบม้าผมอะ เฮ้ย กินว่ะ ดันครับ คุณรออยู่ในดงสงครามนะเนี่ย ตีนล้วนๆ ตีนเต็มเลย อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวจะหงายละ ลูกคบอย พี่จะหงาย น้องขุนอย่ามายุ่ง นี่แหละ จ่อตั้งนาน มาได้ใช้แล้ว หงายเข้าไป กินมาแล้ว มันทูทีไง น้องม้าหนีไปไหน มาหนีไปตานั้นเว้ย เฮ้ย ผมจะโดนเล่นไหมเนี่ย ไปอีกตัวดีกว่า ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผมว่าเขาต้องเอาเรือรุกผมแน่เลยอ่ะ เพราะว่าแม่งแค้นมาก ใช่ แต่ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆว่าเรือลำนู้นเขาขยับไม่ได้นะครับ เขาทำท่าที่ เอ้ย เขาต่อมาเลยว่ะ ต่อมาเหรอ ไม่ต่อครับ ไม่ต่อ นี่ เป็นการแกล้งนะครับ กดดันเรือ ไปครับ กินเรือลำนี้ ระยงระแยงระยาง ถอยไม่ดีโคนเสร็จนะ ใช่ เดี๋ยวผมต้องเดินขุนหนีแล้วว่าแม่งขุนแม่งเปรี้ยวจัด เดี๋ยวตาย หนีไปตานู้น โอเค ไป หนีก่อนดีกว่า ขุนหนีขยับหน่อย เขาน่าจะดันลงอ่านว่าแล้ว ดันมาตรงๆนี้ด้วย อยากกินกินไปครับ เรามีตัวสำรอง ม้าเรามีเยอะ กินไปเลย อยากกินกินไป เราจะได้เอาเรือขึ้นด้วยนะท่านผู้ชม เอ้า ไม่ยอมกิน ทำไมพี่ไม่ยอมกินแล้วงั้นล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นผมกินก็ได้ เดี๋ยว ถ้าเราเอามากิน เขาเอามากิน กินปุ๊บ กินปุ๊บ เบี้ยกินปุ๊บ ตายไหมวะ ปึ๊บปึ๊บ ได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่นะครับ น่าจะได้อยู่ โอเค กินครับผม เขาน่าจะเอาเรืออีกลำมากดผมแน่เลย ดูดิว่าจะเป็นไปตามแผนที่ผมคิดไหม นั่นแน่ กดจริงด้วยครับ ไป ถ้ากดเราก็ปิดนะครับ ที่ผมเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมจะเอาเรืออีกตัวหนึ่งขึ้นไปสกรูใส่เขานะท่านผู้ชม มันเป็นลุกแบบลุกแบบระยะเผาขนอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเผาขน ลุกแบบระยะเผาขน ถ้าขุนเขาลงมาเขาตายเลยนะ ต้องถูก ต้องขึ้นไป ถูกแล้ว ต้องขึ้นไปนะครับ ไปครับ มาอีกลำครับ ร่วมด้วยช่วยกัน เรือเรามีเยอะ ต้องร่วมด้วยช่วยกัน เขาถึงกับต่อเลยว่ะ ทำไมพี่ต้องมาต่อเรือผมด้วย ได้ไหมวะ เดี๋ยว ไป ต่อก็ต่อไป ม้าเราทำงานแทน เฮ้ยกินเลยไปไปกินลูกกระบอก คุณก็จะหนีไปไหนเพราะว่าม้าเราเตรียมตัว กระทืบซ้ำอยู่แล้วท่านผู้ชม หนีไปไกลเว้ย โอเคเฮ้ยเราแกะม้าเขาออกหน่อยไหมม้าเขารู้สึกว่ามันเกะกะแกะหน่อยดีกว่า ไปให้ม้าเขากระโดดไปหนีไปเล่นโอเค แกะครับแกะม้า เฮ้ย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  เฮ้ยจะมากินพี่เหรอ ทิ่มขึ้นไปครับจะมากินพี่เหรอ เฮ้ยผิวว่ะผิวว่ะ เดี๋ยวเขาทำอะไรเราได้บ้างเนี่ย กินม้าดีกว่ามา กินม้าครับผม เขาน่าจะถอยโคนไปผูกม้านะผมเดา นั่นแน่ตามแผนคิดไว้แล้วกินโคนแล้ว กินสิครับรออะไร เพราะว่าเราได้ไม้ตัวหนึ่งเป็นของขนมหวาน ทำอะไรอะ ลงมาอะ อะไรอะทำอะไรอะ พี่ขึ้นละพี่รัวละเอ้ยรัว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  <laughs> พี่รีบขึ้นแล้วเว้ย เอาว่าเอาว่าไปดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป ลุกเข้าไปครับลุกเข้าไป ไปแล้ว นั่นแน่ ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป <laughs>